คุณผู้ชมคะด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีความห่วงใยในคุณภาพชีวิตของประสบนิกรในถิ่นทุรกันดารค่ะรัฐบาลจึงได้ร่วมกับพระสกนิกรชาวไทยแสดงความจงรักภักดีด้วยการร่วมบริจาคทรัพย์สินเพื่อสมทบสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้นน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระองค์ท่านสร้างโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล 21 แห่งทั่วประเทศและหนึ่งในนั้นคือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยให้บริการเพื่อชุมชนห่างไกลตามมาตรฐานทุติยภูมิระดับ M2 ขนาด 60 เตียงมีผู้มาใช้บริการแต่ละวันกว่า 600 คนมีบุคลากร 250 คนแพทย์ 8 คนให้บริการมานานกว่า 60 ปีสร้างเครือข่ายจิตอาสาทั้งชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆแวะเวียนมาช่วยดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยและญาติให้ได้รับการรักษาพยาบาลที่สะดวกรวดเร็วท่ามกลางภูมิทัศน์แวดล้อมที่ลายล้อมด้วยพื้นที่สีเขียวให้ผู้มาใช้บริการรู้สึกผ่อนคลาย
สำหรับผมนะฮะการเป็นจิตอาสาเนี่ยถือว่าได้สำนึกต่อ การที่เราเป็นคนไทยนะครับสำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายนะฮะเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่ผมว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็การบริการเนี่ยถือว่าดีที่สุดไม่ดีเฉพาะใน พื้นที่อำเภอด่านซ้าย ขยายไปที่สปป.ลาวนะเมืองบ่อแตนแล้วก็เมืองในส่วนของเมืองบ้านนาขา เราสามารถใช้ โรงพยาบาลที่เนี่ยเป็นแหล่งโรงพยาบาลร่วมกันได้เพราะเครื่องมือเครื่อง ใช้ เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยที่นี่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดในย่านของโซนนี้นะครับก็ได้อานิสงส์จาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยที่ดูแลประเทศเพื่อนบ้านในตามแนวชายแดนด้วยครับ
เดิมโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายมีฐานะเป็นเพียงสถานีอนามัยชั้น 2 ต่อมาได้ก่อสร้างเป็นสถานีอนามัยชั้น 1 ระยะแรกยังไม่มีแพทย์ประจำมีเพียงแพทย์จากจังหวัดมาตรวจรักษาผู้ป่วยสัปดาห์ละ2 ครั้งหากประชาชนในพื้นที่เจ็บป่วยต้องเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลเลยระยะทางไกลกว่า 80 กิโลเมตรกระทั่งปี 2520 รัฐบาลได้พิจารณาเลือกอำเภอด่านซ้ายเป็นสถานที่ก่อสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขนาด 30 เตียงบริการประชาชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อถวายแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารต่อมาพระองค์ได้เสด็จมาทรงเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายในปี 2523
พัฒนาในส่วนของการ ดูแลที่เป็นลักษณะของทุติยภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอายุรกรรมนะครับสูตินรีเวชกรรมกุมารเวชกรรมนะครับแล้วก็เวชปฏิบัติครอบครัวนะครับรวมทั้งการดูแลในส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่น มีแพทย์แผนไทยนะครับมีกายภาพบำบัดนะครับมีห้องฟันนะครับที่สามารถให้ดูแลได้อย่างครอบคลุมนะครับ จุดเด่นของเราก็คือในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโดยการที่เราเนี่ยสามารถดูแลผู้ป่วย ในเรื่องของศักยภาพการดูแลที่ บางส่วนเราอาจจะไม่มีศักยภาพด้วยตัวของเราเองนะครับอย่างเช่น เราไม่มีหมอเฉพาะทางทุกด้านนะครับแต่เรามีเครือข่ายในการดูแลนะครับก็คือเป็นลักษณะของแพทย์จิตอาสานะครับอย่างเช่นเรื่องของการ คัดกรองมะเร็งตับมะเร็งท่อน้ำดีนะครับโดยแพทย์ที่เป็นหมอรังสีแพทย์นะครับหรือว่าล่าสุดที่เราเพิ่งทำไปก็คือเรื่องของคัดกรองมะเร็ง ลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงนะครับซึ่งก็ได้เครือข่ายของแพทย์จิตอาสานะครับที่สามารถให้การดูแลผู้ป่วยดังนั้นเนี่ยโรงพยาบาลของเราก็เหมือนกับว่าเราสามารถดูแลผู้ป่วยได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ
ไม่เพียงแค่ชาวอำเภอด่านซ้ายกว่า 50,000 คนใน 10 ตำบล 99 หมู่บ้าน มารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายเท่านั้น แต่ยังมีประชากรจากอำเภอใกล้เคียง รวมถึงชาวสปป.ลาว ข้ามฝั่งมาใช้บริการด้วย ที่นี่จึงเป็นที่พึ่งของประชาชนพื้นที่ห่างไกล และยังเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายให้กับโรงพยาบาลอำเภอใกล้เคียง
ห่างไกลจริงๆก็รู้สึกว่าประทับใจตื้นตันใจนะเนาะ เพราะว่าสมัยที่เพื่อนมา ก่อตั้งนี่มันอยู่ระหว่างที่ว่า ดินแดนด่านซ้ายนี่เป็นพื้นที่สีแดงเลยแหละค่ะ เพราะคอมมิวนิสต์มันก็เยอะอะไรไม่มีใครอยากมา ค่ะก็ดีใจที่มีโรงพยาบาลขึ้น ท่านก็รับบริการ ทางอำเภอใกล้เคียง แล้วก็อย่างประเทศลาวก็มาใช้บริการที่นี่นะคะ
ชาวบ้านจากชุมชนห่างไกลที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐาน แต่ด้วยน้ำพระทัยและพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระประสงค์ให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกำเนิดขึ้นจากความมุ่งมา่ปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักร ที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุกหนแห่งได้รับความเอาใจใส่รักษาพยาบาลให้ปลอดภัยจากความเจ็บป่วยโดยทั่วถึงเสมอหน้ากันยังความซาบซึ้งในน้ำพระทัยของพระองค์ที่ทรงมีความห่วงใยพสกนิกร
ค่ะก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนะคะที่ท่านนะคะก็ได้ห่วงใยประสบนิกรนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารนะคะอย่างอำเภอด่านซ้ายเองก็ห่างไกลมากเลยนะคะซึ่งก็เป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องราษฎรได้อย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ